แนวโน้มให้ความหมายต่างกัน แนวโน้มมีน้ำหนักมาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แท่งเทียนเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ ขณะนี้ถ้าหุ้นเป็นแนวโน้มขึ้น ถ้าเห็นแท่งเทียนแท่งแดงแล้วลงมาก็ให้คาดการณ์ก่อนว่า มันก็เป็นแค่การปรับฐาน เพราะ volume ตรงนี้มันมากกว่าตรงนี้ ขึ้นมาตรงนี้ ถึงแม้มันลงเรารู้แล้วว่ามันก็คือการปรับฐาน เพราะ volume ตรงนี้มากกว่าตรงนี้ ถูกไหมครับ การลงก็คือเป็นแค่การ ถึงจะแม้เป็นแท่งแดงเรารู้ว่าไม่ reversal ก็แค่การปรับฐาน แต่เราขายก่อนได้ไหมครับ ได้ถ้าเราจะเล่นรอบ โดยเฉพาะมันยิ่งขึ้นไปสูงนะครับ สมมุติขึ้นไป หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เจอแท่งแดงอีกขายไหมครับ ขายก่อนนะครับ ขายก่อนไม่ถึงคนที่เล่น ทีเฟกอะ short ก่อน แต่หุ้นน่ะต้องดูเป็นตัวๆนะ ดูเป็นรายตัวนะครับ แท่งเทียนนะครับ ที่สำคัญที่เราต้องดูคือแท่งแดงใหญ่ๆ เวลาเกิดแล้วก็จะทำให้ลงนะฮะ หรือแท่งที่เป็นที่ไม่มีไส้ เอ้ย ไม่มีลำตัว มีแต่ไส้ เมื่อเห็นก็จะต้องระวัง เขาเรียกประเภท แท่งเทียนพวกนี้ว่าโดจินะครับ ใช้ยังไงก็ใช้ดูตรงที่ reversal นะครับ ส่วนคนที่ run trend ไม่ต้องดูแท่งเทียนก็ได้ ดูแค่ชาร์ตของ Dow Theory กับ volume พอ ส่วนคนที่จะเล่นเป็นรอบต้องดูแท่งเทียนเป็นนะครับ ดูยังไงนะครับ เราเห็นหุ้นขึ้นมาใช่ไหมครับ ขึ้นมาใช่ไหมครับ เจอ doji ไหมครับ แท่งนี้คือแท่ง doji เห็นไหมครับ ขายครับลง แท่งนี้เป็นแท่ง doji เห็นไหมครับ เป็นแท่งแดงลง เป็นแท่งแดงลง เห็นไหมครับ เป็นแท่งเขียวขึ้น เป็นแท่งเขียวขึ้น เป็นแท่งแดงลง เป็นแท่งโดจิขึ้น เห็นไหมครับ ขึ้นมานะครับ ปกติหุ้นขาขึ้นแท่งเทียนก็จะไม่เกี่ยโลนะฮะ ถ้าเกี่ยโลปุ๊บดูแท่งนี้ ดูแท่งเทียนนะครับ การดูแท่งเทียนก็ดูเหมือน Dow Theory เปรียบเทียบกันสองแท่ง ที่เราเรียกว่า higher high higher low นะครับ เราดูแท่งเทียนแท่งนี้นะครับ เปรียบเทียบกับแท่งนี้ higher high higher low ไหมครับ แสดงว่าพรุ่งนี้ขึ้นต่อ อันนี้เป็น high higher high higher low ไหม คาดการณ์ว่าพรุ่งนี้ขึ้นต่อนะครับ เปิดมาตอนเช้าไม่ high high ของแท่งเทียนแท่งนี้คือ หนึ่งสองเจ็ดเก้า low คือ หนึ่งสองหกสอง วันนี้ high คือ หนึ่งสองเจ็ดสาม ต่ำกว่าไหมครับ เรียกว่า lower high low คือ หนึ่งสองหกศูนย์ นะครับ ต่ำกว่า หนึ่งสองหกสอง ไหม ต่ำกว่า เราเรียกแท่งนี้ว่า แพ้แล้วใช่ไหม แสดงว่าเดี๋ยวจะลง นะดูแท่งเทียนนะครับ ลงไหมครับ ลงจริงๆนะครับ ลงมาตรงนี้นะครับ แท่งเทียนเป็นสีเขียว volume น้อย เป็น bottom ซื้อเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นเข้าเทรนใหม่นะครับ เป็นแท่งแดงนะครับ higher high higher high ไม่ทำ low นะครับ ทำ higher high ปกติถ้าหุ้นเป็นขาขึ้นนะครับ ก็จะทำ higher high higher low ไปเรื่อยๆ พอเริ่มทำ lower low เห็นไหมครับ ทำเห็นไหมครับ แท่งนี้เริ่มเขี่ย low เป็นแท่งแดง เดี๋ยวก็จะลง เห็นไหมครับ แต่มันไม่ใช่ทันทีทันใดพรุ่งนี้มะรืนนี้นะครับ มันก็ต้องรอนะครับ ขึ้นมานะครับทำ lower low เห็นไหมครับ แท่งนี้เดี๋ยวก็ลง เห็นไหมครับ ลงมาเป็นแท่งเขียว เดี๋ยวก็ขึ้นนะครับ ลงมาเป็น เดี๋ยวก็ลงนะฮะ ขึ้นมาแท่งนี้ high หนึ่งห้าห้าสี่ หนึ่งห้าสี่สอง จุดศูนย์หก หนึ่งห้าสี่สอง หนึ่งห้าสี่สี่ หนึ่งห้าห้าสาม นะครับ แท่งนี้ หนึ่งห้าห้าสี่ ตรงนี้ หนึ่งห้าห้าสาม เดี๋ยวโดน ใช่ไหมครับ วันรุ่งขึ้น เคลียร์ low หนึ่งห้าสามแปด เห็นไหมครับ ข้างล่างแพ้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวโดน วันรุ่งขึ้นเจอเลย แท่งเทียนแท่งแดงมาใช่ไหมครับ เติมลงมาเลยเลย หนึ่งห้าสามสอง เห็นไหมครับ <coughs> เวลาดูแท่งเทียนนะครับ ก็ไม่มีใครสอนแบบนี้อีก ดูแบบ Dow Theory ของแท่งเทียนสองแท่ง มันจะบอกเรา แต่มันไม่ใช่ทันทีนะครับ gap ที่เกิดขึ้นเนี่ยสำหรับคนที่เทรดรายวันนะครับ หรือคนที่เทรด ทีเฟก อ่ะ ห้าจุดสิบจุดเนี่ยมันช่วยได้มากสำหรับการดูแท่งเทียน แต่ถ้าการเล่นหุ้นให้ได้กำไร ซื้อตรงนี้ถือมายังไม่ขาย โอเคไหมครับ มันคือการเล่นหุ้นคือการลงทุนนะครับ เพราะฉะนั้นคุณเราควรปรับพฤติกรรมการลงทุนของเราใหม่นะครับ ถ้าเราไม่ได้มีระบบที่พร้อม มีเครื่องมือที่พร้อมนะครับ ไม่ได้มีจอที่พร้อมที่จะดูหุ้นทุกตัวนะครับ เราควรจะเล่นหุ้นแบบ run trend มากกว่านะครับ ถ้าเราจะเล่นรอบไปถึงว่าทุกรอบตรงนี้ต้องรอบนะครับ คือเราจะเอาหมดเลยอ่ะ เราเก่งมาก เราต้องมีชาร์ตที่มีหุ้นหลายๆตัว แล้วก็สามารถที่จะทำได้นะครับ สมมุติเราตั้งชาร์ตมาแบบนี้เราจะเห็นว่าเราจะมีหุ้นอยู่ในพอร์ตทั้งหมดนะสิบห้าตัวนะครับ ถ้าเราตั้งสามหน้าก็จะมีหุ้นสี่ห้าตัวนะครับ วิธีการของเราเราสร้างระบบขึ้นมาแล้วนะครับ เราสร้างระบบขึ้นมาเสร็จ เราก็รู้ว่าวันนี้ แอล พี เอช นะครับ อันนี้ทำ higher low เพราะนั้นซื้อไหม ซื้อครับ volume เข้าไหม volume วันนี้มีโอกาสมากกว่าเมื่อวาน แท่งเขียวแท่งนี้เป็นแท่งที่สอง แต่เป็น rebound นะ เพราะ dead cross แล้วนะ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นซื้อเพื่อเล่น rebound เอาไหม เอาซื้อนะครับ เราสามารถที่จะหากินกับแค่ volume กับแท่งเทียนได้ตลอดอันนี้ที่ผมพูดถึงเมื่อวานจุฬารัตน์ผมบอกเมื่อวานเนี่ยมันเป็นแท่งซื้อแล้วถูกไหมครับ แต่คุณเห็นเวลามันขึ้นไหมครับ volume มันน้อยลง แสดงว่ามันเป็นแค่ rebound เอาไหมเอามาเมื่อวาน rebound ชนตรงนี้ผ่านไปอย่างมากก็ไม่เกินเส้นสิบวันตรงนี้ ขายนะครับวิธีบางครั้งการเล่นหุ้นขาลงสำหรับรายย่อยนะครับพวกนี้โดดไปแน่นอนเส้นเขียวเนี่ยแล้วก็ลงนะครับรู้ได้ไงก็ตรงนี้ volume มันเยอะมันยังไม่ใช่ bottom ไงใช่ไหมตรงนี้ยังไม่ใช่ bottom ลงมาอีกครั้งแล้วทำ low แล้ว volume น้อยกว่าตรงนี้เป็นเวลาซื้อหุ้น ซี เอช จี เพื่อการลงทุนตอนนี้ยังไม่ใช่ถูกไหมครับต่อไปช่วยตัวเองได้ไหมครับเราสามารถตั้งชาร์ตแบบนี้นะครับเลือกตั้งชาร์ตนะครับได้ทั้งหมดเลยนะครับกี่ตัวก็ได้ทำไม่เป็นเอาเครื่องมาเอาจอมาเดี๋ยวให้ marketing เขาเซตให้